จับเข่าเล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้ว พระคำได้นั่งสมาธิท่ามกลางป่าลึก พบเจอกับหลวงตาอีกครั้ง ทุกอย่างเป็นเหมือนดังความฝัน พระคำเดินตามหลวงตาไป จนเจอกับพระเครื่องเก่าๆองค์หนึ่ง เมื่อพระคำสัมผัส เกิดนิมิตเห็นภาพหลวงตากับหญิงวัยกลางคนผู้หนึ่ง พระคำยังงงในสิ่งที่เห็น ทว่าเรื่องราวเหมือนกับว่าเป็นความฝัน กลับว่ามันดันเป็นความจริงขึ้นมา พระองค์นั้นอยู่ในมือ ส่วนทางของแป้ง แม่ต้องอยู่ท่ามกลางอันตราย โดยแป้งเธอมีบางสิ่งสิงร่าง ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ รุ่งอรุณของวันใหม่มาถึง เสียงเดินไปมาอยู่หน้าบ้านดังขึ้น อีกทั้งยังมีเสียงมอเตอร์ไซคันเก่าๆด้วย จึงทำให้แม่ของแป้งค่อยๆลืมตาตื่น เสียงอาบน้ำดังทำให้แม่ต้องลุกขึ้นแล้วก็พูดว่า แป้ง อาบน้ำหรือลูก แป้งหญิงสาวตอบทันควัน ค่ะแม่ เดี๋ยวจะสายเอา หนูรีบไปทำงาน แม่ได้ยินก็ไม่ได้พูดอะไร เธอเดินไปเปิดหน้าต่างหลังบ้าน เก็บข้าวเก็บของต่อจากเมื่อคืนอีกเล็กน้อย ก่อนจะเดินมาเปิดหน้าต่าง แล้วก็มาเปิดประตูหน้าบ้าน ทันทีที่ประตูเปิดออก เผยอาแปะกับเชษกำลังทำท่าทางเหมือนกับแอบฟัง ชายทั้งสองเห็นแม่ของแป้งทำท่าตกใจสะดุ้งโหยงทำให้แม่นั้นต้องถามว่า มีอะไรกันหรือ พอดีพวกเรากำลังเป็นห่วงว่าทำไมครูแป้งยังไม่ไปสอน สายมากแล้ว คิดว่าเป็นอะไรกันหรือเปล่า เชษกล่าว อาแปะก็เสริมทันทีว่า ใช่ใช่ใช่ตามที่อาเชษว่าเลย แม่แป้งที่ยืนประจันหน้าอยู่ จึงพูดว่า อ๋อค่ะ แป้งกำลังอาบน้ำอยู่ ดูเหมือนว่าชาวบ้านชาวช่องที่นี่ จะเป็นห่วงเป็นใยลูกสาวของฉันเหลือเกินนะ แม่แป้งกล่าวด้วยน้ำเสียงติดตลก แต่ใบหน้าเรียบนิ่ง ตาแข็งแข็งทำให้ชายทั้งสองยิ้มแห้งๆ อาแปะก็โผงพรวดพูดขึ้นว่า สงสัยจะต้องไปขายน้ำชาต่อ เชษหรือต้องลงไปส่งของไม่ใช่เหรอ อาแปะกล่าว เชษได้ยินก็พูดว่า ใช่อาแปะ วันนี้ผมยุ่งมากเลย สงสัยว่ากว่าจะกลับขึ้นมาอีก ก็คงอีกสัก 2-3 วัน สิ้นคำ เชษเดินตรงไปที่รถโดยสาร อันจอดอยู่กลางหมู่บ้านทันที ปากตะโกนว่า เร่งให้ไว เราจะต้องเดินทางกันอีกไกล ใครมีข้าวของ เอามาใส่ในรถไว้ ผู้โดยสารขึ้นรถได้เลย แม่แป้งยืนมองโดยไม่ได้พูดอะไร กระทั่งแป้งออกมาจากห้องน้ำ แม่จึงปิดประตูและหน้าต่างเพื่อให้ลูกสาวได้แต่งตัว ไม่นานนัก แป้งก็แต่งกายพร้อมจะไปสอน เธอรีบเดินก้มหน้าก้มตาผ่านแม่ไป ทว่าด้วยความเป็นแม่เธอรีบจับแขนของลูกสาวแป้งเป็นอะไร หันหน้ามามองแม่สิลูกแป้งแม้จะได้ยินก็ไม่ได้พูดอะไรทว่าแม่ก็ยังไม่ยอมปล่อยทำให้แป้งพูดขึ้นว่า ไม่มีอะไรค่ะแม่หนูรีบจะไปทำงาน แม่แม้จะได้ยินเช่นนั้นยังคงดื้อดึงพยายามไถ่ถามลูกสาวทางแป้งพูดออกมาเบาๆว่า ขอโทษนะคะแม่เธอพูดเบาได้ยินเพียงแค่ตัวเธอคนเดียวก่อนจะสะบัดแขนเพื่อให้มือของแม่นั้นหลุดจากตัวเธอ แม่ถึงกับน้ำตาคลอเมื่อโดนลูกสาวทำเช่นนี้เธอไม่ได้พูดอะไรนอกจากยกมือนั้นมากุมเอาไว้ที่อก มันไม่ได้รู้สึกเจ็บทางกายแต่รู้สึกเจ็บทางใจเสียมากกว่าแป้งออกจากบ้านไปโดยไม่เหลียวหลังกลับมามองแม่ที่ยืนเงียบเดินตรงไปที่ประตู หวังจะปิดให้เรียบร้อยเปิดหน้าต่างหน้าบ้านอีกครั้งระหว่างที่เปิดหน้าต่างแม่เห็นแป้งกำลังสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เก่าๆชาวบ้านต่างพากันยกมือไหว้เธอซึ่งมันผิดแปลกเป็นอย่างมากลักษณะการไหว้ไม่เหมือนกับเคารพสวัสดีทั่วๆไปแต่ยกมือไหว้ท่วมหัวยังกับสักการะอะไรบางอย่าง แม่ที่เห็นได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ เดินกลับเข้ามาทำงานบ้านงานเรือนต่อความสงสัยต่างๆถูกลืมเลือนเนื่องจากมีเรื่องของลูกเข้ามาแทนที่เมื่อเก็บข้าวของจัดบ้านจัดช่องจนเสร็จเธอจะไปอาบน้ำกระเป๋าเดินทางถูกแกะวางไว้บนพื้น ทำให้แม่ต้องนั่งยองๆจัดการกับข้าวของระหว่างที่นั่งหางตาของเธอก็เห็นบางสิ่งที่อยู่ใต้เตียง แม่หันขวับไปมองทว่ากลับว่างเปล่า แม่หน้าตาคิ้วขมวดสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อกี้เห็นคล้ายๆกับอะไรขยับอยู่เธอจึงคิดว่าเป็นหนูแม่เลยเดินไปเปิดไฟในบ้านให้มันส่องสว่างเสียหน่อยเพื่อเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนขึ้น เมื่อกดสวิตช์ไฟปรากฏว่าไฟมันไม่ติดทำให้เธอพยายามมองไล่สายไฟ จึงเห็นสายไฟที่ขาดออกจากกัน เอ้า ทำไมทำไฟให้ลูกฉันไม่ดีเสียเลย สายไฟขาดเช่นนี้หากเกิดช็อตขึ้นมาจะทำอย่างไร แม่บ่นกับตัวเองแม้ว่าลูกสาวจะทำไม่ดีกับตนก็ตามเรื่องบางอย่างที่อยู่ใต้เตียงที่เคยสงสัยในก่อนหน้าถูกลืมเลือนไปในทันทีประเด็นสายไฟมันดูใหญ่กว่าแม่ยืนคิดจะแก้ปัญหานี้อยู่ครู่หนึ่งคิดถึงอาแปะ หวังว่าแกจะมีเทปพันสายไฟด้วยที่แม่ฐานะยากจนไม่ได้มีกินมีใช้มากมายสมัยก่อนจึงรับงานทุกอย่างตามพ่อแป้งไปช่วยทำงานไฟก็เคยมีทำให้แม่แป้งพอจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้ไม่ยากเย็นนัก เธอรีบไปอาบน้ำอาบท่าก่อนเพื่อจะไปหาเทปพันสายไฟ และกินข้าวกินปลาร้านอาแปะเลยทีเดียวไม่นานนักแม่ทำกิจวัตรประจำวันส่วนตัวเสร็จเธอเดินไปยังร้านน้ำชาของอาแปะที่อยู่ติดกับบ้านพักของลูกสาวระหว่างนั่งคิดว่าจะกินอะไรสายตาชาวบ้านรอบๆหันมองแม่แป้งเป็นตาเดียวกันทำให้เธอต้องกวาดสายตามองกลับพวกชาวบ้านหลบตาเธอพวกนี้ช่างแปลกประหลาดเสียจริงแม่คิดก่อนจะตะโกนเรียกอาแปะพร้อมกับมองไปด้วย แปะขอเหมือนเมื่อวานนะ ทว่าอาแปะก็เหมือนกับไม่ได้ยินท่าทางจ้องมาที่ตนแบบเหม่อลอยแม่จึงพูดคำเดิมอีกครั้งหนึ่งทำให้ครั้งนี้อาแปะหันมาฮะหรือว่าอย่างไรนะ จะกินอะไร แม่แป้งจึงพูดย้ำคำเดิมอาแปะก็จัดการทำเมนูเมื่อวานให้อย่างเก้ๆกังๆเมนูถูกตักเตรียมจนเสร็จชายชราชาวจีนยกอาหารมาเสิร์ฟระหว่างที่แกจะเดินกลับไปทำหน้าที่ต่อแม่เรียกอาแปะ ทำให้ชายชราชาวจีนสะดุ้ง ว่าไงจะสั่งอะไรเพิ่ม แม่แป้งก็ตอบว่า เปล่าอาแปะ คือฉันอยากได้สกอตเทปพันสายไฟหน่อยอาแปะพอมีไหม ชายชราชาวจีนทำท่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะบอกว่ามี หรือรีบหรือเปล่าล่ะพอดีว่าต้องขายของก่อน สิ้นคำแม่ส่ายหัวพร้อมกับบอกว่าไม่รีบจ้ะอาแปะทำงานก่อนได้เลย ชายชราชาวจีนได้ยินก็กลับไปทำงานต่อ ตัดไปทางพระคำที่กำลังนั่งสมาธิต่อหลังจากลุงสน บอกจะไปหาผลไม้ป่ามาใส่บาตรจู่ๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่า นิมนต์ครับ เสียงเอื่อยๆอันไม่คุ้นหูนี้ทำให้พระคำลืมตาตื่นขึ้นมาคิดว่าเป็นลุงสนทว่ากลับไม่ใช่มุ้งกลดที่ยังไม่ทันได้เอาขึ้นบดบังรายละเอียดผู้กล่าวเรียกนิมนต์สิ้นทำให้พระคำถามชื่อเสียงเรียงนามชายผู้นั่งพนมมืออยู่ตรงหน้านั้นบอกว่าตนนั้นชื่อชิด อยากจะใส่บาตรทำบุญรับพรจากพระ ทว่าตนนั้นมีแค่ตัวเปล่าไม่มีของมาทำบุญ พระคำได้ยินก็ยิ้มก่อนจะพูดว่า ไม่ต้องกังวลใจอันใดไป แค่ใจโยมมีเมตตาอยากจะใส่บาตรก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้ว อาตมารับจิตอันเมตตานี้ใส่บาตรก็แล้วกันนะโยมสิ้นคำพระคำก็เริ่มสวดให้พรอีกทั้งแผ่เมตตาเพิ่มไปด้วย ไม่ถึงอึดใจเสียงฝีเท้าย่างเหยียบใบไม้ก็ดังขึ้น พระคำลืมตาจะอ้าปากถามโยมปริศนาผู้มาใส่บาตรว่าเป็นใครมาจากที่ใดทว่าก็ไม่ทันเสียแล้วชายปริศนาเดินตรงเข้าไปในป่า พระคำยังไม่ลดละในความอยากรู้แกค่อยๆถลกมุ้งกลดขึ้นเก็บไว้อย่างเรียบร้อยก่อนจะหันไปมองชายผู้นั้นทว่าหันกลับมาอีกทีโยมผู้นั้นได้หายไปเสียแล้วทันใดนั้นเสียงของชายอันคุ้นหูเรียกนามของพระคำก็ดังขึ้นพระคำครับพระคำ ทำให้พระคำนั้นต้องหันตามเสียงเรียกเห็นลุงสนกำลังแบกกล้วยเครือหนึ่งเดินตรงมาที่ตนด้วยใบหน้างงและสงสัย ว่าไงโยมพระคำกล่าว ผมหาได้แค่กล้วยเครือเดียว หวังว่าท่านนั้นคงจะโปรดพระคำได้ยินก็ยิ้มตอบกลับว่า อาตมาเป็นพระนะโยมจะเลือกฉันได้อย่างไร ว่าแต่ตอนกลับมา โยมเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งไหม เขาอยากจะใส่บาตรให้อาตมาทว่าเขาไม่มีของมาใส่ ลุงสนทำหน้าฉงนก่อนจะพูดว่าคนหรือครับ ไม่เห็นนะครับ อย่าว่าแต่คนเลยตอนผมเดินมาสัตว์สักตัวยังไม่มีเห็นซะด้วยซ้ำ ผมก็สงสัยว่าพระคำนั้นกำลังมองหาใครเขาแต่งกายอย่างไรหรือครับ อาจจะเป็นพรานหรือว่าเป็นพวกชาวบ้านหาของป่าก็ได้ ซึ่งคำพระคำก็นึกคิดถึงลักษณะที่พอจำได้แล้วก็บอกออกมาว่า ผอมแห้งแต่ก็ดูเหมือนจะเป็นคนหนุ่มรุ่นรุ่นอาตมา อันนี้ฟังจากน้ำเสียง ส่วนเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าคล้ายกับกระเป๋ารถเมล์ภายในเมืองอาตมาว่าเขาไม่น่าจะเป็นพรานนะ ใครจะแต่งกายแบบนั้นเข้ามาในป่า ลุงสนยืนเงียบฟังพยายามคิดตามในสิ่งที่พระคำบอกทว่ายังไม่ทันได้คำตอบใดๆพระคำก็ถามต่อทันทีว่าหรือแถวนี้จะมีหมู่บ้านคำถามที่สองตามมาโดยยังไม่ทันได้ตอบคำถามแรกลุงสนคิดต่อจากคำถามแรกก่อนจะพูดขึ้นว่า หากจะพูดว่ามีก็มีนะครับ แต่มันเป็นหมู่บ้านบนเขา พระคำได้ยินก็ตาโตก่อนจะบอกว่าเช่นนั้น เราไปหมู่บ้านนั้นกัน เพื่อจะเจอชายหนุ่มผู้นั้น ลุงสนตาเบิกโพรงเมื่อได้ยินว่าพระคำจะไปหมู่บ้านที่ว่า รีบพูดออกมาในทันทีว่า ไม่ได้นะครับไม่ได้ เขาพูดอย่างตะกุกตะกักท่าทางตระหนกตกใจทำให้พระคำต้องถามถึงสาเหตุลุงสนก็ตอบสาเหตุทันทีว่าก็เพราะที่หมู่บ้านนั้น มีเรื่องคนหายสาบสูญบ่อยครั้ง เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ผมยังจำความได้ ทางการพยายามสืบสาวเท่าไหร่ก็หาไม่พบ อาจจะมีสิ่งลี้ลับพาตัวไปก็เป็นได้ ผมว่าอย่าไปเลยเสียดีกว่า พระคำได้ยินก็ยังไม่ถอดใจพูดสวนลุงสนว่า เรื่องพวกนี้ มันเกิดขึ้นมานานแล้วไม่ใช่หรือ ตามที่โยมกล่าวว่าตั้งแต่เด็กๆนี่มันยุคไหนแล้วโยม หากคนหายรัฐเขาก็มีเทคโนโลยีตามหาไม่ยากเย็นเหมือนกับเมื่อก่อนอย่ากังวลใจไปเลย ถือว่าลองไปดูก่อน หากรู้สึกไม่ดีพวกเราค่อยกลับหมู่บ้านกันก็ได้ลุงสนเมื่อได้ยินพระคำแกอยากไป จึงพูดว่า ได้ครับได้ผมจะพาไป ถ้าจำไม่ผิดที่นั่นมีวัดด้วยนะครับ เราสามารถไปพักที่นั่นกันได้ แต่ว่าวัดนั้นร้างมานานแล้วคงจะไม่มีพระอยู่พระคำจึงตอบว่า ยิ่งดีไปอีกไม่ใช่หรือโยม อาตมาจะได้เข้าไปบูรณะพัฒนาวัดนั้นเป็นร่มโพร่มไทรให้กับชาวบ้านที่นั่น ชาวบ้านจะต้องดีใจมากๆแน่ ลุงสนยิ้มเมื่อเห็นพระคำต้องการเดินตามคำสอนของหลวงตา เพราะเดิมทีหลวงตาก็เป็นพระนักพัฒนาเช่นกันประกอบกับพระคำเป็นพระรุ่นใหม่ด้วยอะไรอะไรคงจะดีขึ้นเป็นแน่ หลังจากคิดเสร็จลุงสนก็พูดต่อว่า ผมเดินทางไปได้ทุกที่ครับตราบใดที่มีปืนกระบอกนี้อยู่ใกล้กาย ลุงสนกล่าวพร้อมกับมองไปที่ปืนที่ตนสะพายอยู่ พระคำจึงพูดว่าโยมสน เราไปเผยแผ่คำสอนเป็นร่มโพร่มไทรยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับชาวบ้าน ไม่ได้ไปสู้รบปรบมือกับใคร ปืนนั้นไม่จำเป็นเลย ลุงสนก็สวนพระคำทันทีว่า แต่ผมนั้นเชื่อถือในปืน บางครั้งบางอย่างมันไม่สามารถใช้พระธรรมคำสอนบอกเล่าได้ หากพระคำคือผู้สั่งสอนให้พบทางสว่าง ผมนั้นเป็นคนส่งสิ่งเหล่านั้นไปพบกับพระศาสดาโดยตรง อย่างไรเสียปืนมันก็ซื่อสัตย์กับผม พระคำจึงพูดว่า แล้วหากปืนของโยมมันตกไปอยู่ในมือของศัตรูเล่า มันจะยังซื่อสัตย์กับโยมอยู่อีกไหม หากจะพูดว่าซื่อสัตย์กับคนถือมันก็ไม่เชิงอีกปืนยิงไม่ออกกระสุนด้านก็มี เช่นนั้นปืนไม่ได้ซื่อสัตย์กับสิ่งใดมีแต่ใจอันเมตตานั่นแลที่ซื่อสัตย์ลุงสนได้ยินรีบพนมมือกล่าวคำว่าสาธุแล้วก็พูดต่อว่า ผมละยอมท่านจริงๆรักษาความดีคงทนเอาไว้แบบนี้น่ะดีแล้ว แต่ผมยังรักในปืนอยู่ดีเอาเป็นว่ามีไว้ข้างตัวไปไหนมาไหนผมได้สบายใจสิ้นคำพระคำก็พูดขึ้นว่า แต่อาตมาว่ามันไม่จำเป็นเอาเถอะถือว่าโยมตัดสินใจเอง พวกเราเก็บข้าวเก็บของเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้นกันได้แล้ว หนทางไม่รู้ว่าจะไกลใกล้แค่ไหน มืดค่ำกันพอดี ลุงสนพยักหน้าก่อนจะพูดว่าเท่าที่คนเฒ่าคนแก่หรือคนเล่าๆกันมาอยู่ไม่ไกลหรอกครับเดินลัดเลาะตามผานี้ไปก็จะถึงค่ำๆละมั้ง ให้ผมช่วยเก็บข้าวของนะครับพระคำยิ้มส่วนใจคิดว่าหมู่บ้านนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับสมุดปกหนังนี้หรือเปล่า ทว่าคงไม่มีอะไรกระมังมันไม่มีกล่าวถึงหมู่บ้านนี้เลย ระหว่างคิดไป ไม่นานนักข้าวของก็ถูกเก็บขึ้นหลังสะพายกันอีกครั้งพระคำฉันกล้วยที่ลุงสนเอามาถวายจากนั้นก็พากันเดินออกเดินทางต่อทั้งคู่เดินทางเรียบพนังผาตามที่ลุงสนได้กล่าวอ้างเรื่องเส้นทางกระทั่งเวลาผ่านจากเช้าไปบ่ายระหว่างเดินลุงสนที่จู่ๆเห็นบางอย่างทางหางตาขวารีบเรียกพระคำให้หันไปมองตาม ทั้งสองมองไปยังจุดเดียวกันพบว่าเป็นเศษซากของรถโดยสารจมอยู่กองใต้ก้นเหว พระคำค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ลุงสนเดินตามอย่างไม่ห่างพลางบอกให้ระวังเศษหินที่ร่วงหล่นลงมาทั้งคู่มองเข้าไปในรถบัสคันนั้นเห็นคล้ายๆกับร่างของคนอยู่ภายใน ลุงสนจึงอาสาเข้าไปดูใกล้ๆดวงตาต้องเบิกโตเพราะสิ่งที่เห็นคือเศษชิ้นส่วนของมนุษย์ พระคำครับพระคำ มีโครงกระดูกอยู่ในรถโดยสารคันนี้ด้วย เมื่อลุงสนกล่าวพระคำก็รีบเดินปรีเข้ามาดูผลปรากฏว่าเป็นโครงกระดูกที่เหลือไม่ครบชิ้น อีกทั้งเสื้อผ้ายังขาดวิ่นด้วยพระคำจึงหันไปหาลุงสนแล้วก็ขอให้ลุงสนนำร่างนั้นออกมาแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบทำให้ชายวัยกลางคนตกใจในคำขอนี้แล้วก็ถามถึงเหตุผลพร้อมกับพูดว่า หากแจ้งตำรวจผมว่าเขาคงไม่สนใจหรอก ร่างนี้น่าจะตายมาหลายเดือนแล้ว เนื้อหนังไม่มีหลงเหลืออีกทั้งดูจากเสื้อผ้าแล้วด้วยน่าจะโดนสัตว์กัดแทะ พระคำจึงพูดบอกว่า ร่างไร้วิญญาณนี้ช่างน่าเวทนานัก อย่างน้อยอาตมาก็อยากจะสวดส่งให้เขาเสียหน่อยต่อให้ไม่แจ้งความก็เถอะ ลุงสนเห็นด้วยกับพระคำนักแก้ถึงวางสัมภาระแล้วค่อยๆมุดเข้าไปเอาศพปริศนานั้นออกมา ระหว่างที่รอลุงสนเอาศพออกมาพระคำก็หาไม้แถวๆนั้นขุดให้เป็นหลุมกระทั่งลุงสนเอาโครงกระดูกออกมามันถูกห่อไว้ด้วยเสื้อสีน้ำเงินพระคำที่ตั้งหน้าตั้งตาขุดหลุมอยู่ถามกับลุงสนว่าต้องขุดใหญ่กว่านี้ไหมกว้างพอหรือยังลึกพอหรือเปล่า ประเดี๋ยวสัตว์จะมากัดแทะอีก ลุงสนพูดต่อขึ้นมาทันทีว่า คงไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นแล้วล่ะครับพระคำ เนื่องว่าศพมันไม่มีเนื้อเหลือเลยมีแต่เศษกระดูกกะโหลกที่แตกกับกระดูกแขนอีกนิดหน่อยเท่านั้น ที่เหลือผมหาไม่เจอแล้วครับสงสัยสัตว์คาบเอาไป ทุกอย่างถูกบรรจุไว้ในห่อผ้าสีน้ำเงินนี้แล้ว คาดว่าเป็นเสื้อของเขา พระคำจึงเงยหน้าหลบให้ลุงสนวางห่อเสื้อที่มีกระดูกเหล่านั้นไว้ในหลุม ทันทีที่วางห่อเสื้อมันก็คลี่ออกจนเห็นเศษกระดูกภายใน ดวงตาพระคำโตทางลุงสนเห็นถึงสีหน้าจึงพูดขึ้นว่าแค่ศพเองพระไม่ต้องตกอกตกใจมากขนาดนั้นท่านยังต้องเห็นศพมากกว่านี้อีกเยอะ สิ้นคำพระคำพูดต่อทันทีว่า สิ่งที่อาตมาตกใจมันไม่ใช่ศพแต่เป็นเสื้อผ้าพวกนี้ต่างหาก มันเหมือนกับชายหนุ่มที่มาทำบุญในเมื่อเช้า อาตมาว่าไม่น่าจะผิดตัวแล้วล่ะน้ำเสียงเอื่อยๆเดินหายวับเพียงชั่วอึดใจ ลุงสนได้ยินก็ตกใจแต่ไม่ได้ถึงกับขั้นอะไรมากมาย แล้วก็พูดต่อว่า เช่นนั้น คงจะเป็นเขาจริงๆ ท่านบอกว่ามาทำบุญแต่ไม่มีอะไรมาให้ไม่ผิดตัวแล้วล่ะช่างน่าเวทนานักยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆสงสัยว่าจะเกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงมา ว่าแต่ทำไมมีเพียงศพเดียว ลุงสนกล่าวพร้อมกับตั้งข้อสันนิษฐานพระคำจึงบอกว่าอาจเป็นคนขับรถก็ได้ขับกลับออกจากหมู่บ้านเพียงคนเดียวแล้วดันเกิดอุบัติเหตุเอาเช่นนี้หากพวกเราไปถึงหมู่บ้านแล้วล่ะก็ที่นั่นต้องมีผู้ใหญ่บ้าน ค่อยไปแจ้งเขาตอนนี้ฝังเขาก่อนสิ้นคำลุงสนทำตามอย่างพระคำว่า ระหว่างลุงสนกำลังกลบฝังศพอยู่พระคำก็ทำหน้าที่สวดไปด้วยไม่นานนักทุกอย่างดำเนินเสร็จสรรพ พระคำชักชวนให้ลุงสนเดินทางต่อ ระหว่างที่เดินทางออกจากจุดนั้นหางตาของพระคำเห็นซึ่งเป็นร่างร่างหนึ่งสวมชุดเหมือนกับตอนมาขอส่วนบุญกำลังนั่งกราบพระคำเห็นก็ยิ้มแกไม่ได้มีท่าทีตกใจในจิตนั้นคิดว่า ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะโยมชิด ทั้งคู่เดินทางกันต่อกระทั่งถึงยามเย็นมาเยือนอีกครั้ง ทางมันก็ชันเป็นเนินเหมือนกับต้องเดินขึ้นเขา แน่นอนว่ามันเหนื่อยและลำบากสาหัสสากรรจ์ถึงกระนั้นใจของพระคำก็คิดว่าได้ทดสอบตนประกอบกับมีจุดมุ่งหมายจึงทำให้มีกำลังใจเดินทางกัน ตัดไปทางแม่ของแป้งเธอได้นั่งอยู่ร้านน้ำชาของอาแปะจนถึงเย็นด้วยความว่างและไม่มีอะไรทำมากนัก ลูกค้าของอาแปะเริ่มน้อยลงจนเหลือแค่โต๊ะแม่แป้งโต๊ะเดียวชายชราชาวจีนยื่นสกอตเทปสีดำให้กับแม่แป้งก่อนจะมานั่งตรงข้ามแล้วก็ถามว่าหรือเป็นไงบ้างนอนหลับสนิทไหมแม่ได้ยินก็งงแต่ก็ตอบกลับไปทั้งๆอย่างนั้นว่า ก็หลับสบายดีนะไม่มีอะไร พูดยังไม่ทันจบอาแปะก็ถามย้ำว่า ไม่มีอะไรจริงๆเหรอ เอาล่ะครับดูเหมือนว่าชะตาของพระคำจะถูกชักจูงไปยังหมู่บ้านอาถรรพ์โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย หมู่บ้านนั้นมันอันตรายแค่ไหนผีชิดได้ปรากฏตัวมาขอส่วนบุญจากพระคำ มันจะมีเหตุผลอะไรหรือเปล่าโปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านผีพิธีกรรมประหลาดภาค2หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมทุกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ